สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่ามกลางบรรยากาศควันหลงปีใหม่นะคะ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงแนวโน้มของเทคโนโลยีปี สองพันสิบสาม กันไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้เรามาดูกันต่อว่าในปีนี้อะไรจะมาแรงด้วยการคาดการณ์จาก Frock นะคะ ซึ่งเขาก็มีนักวิเคราะห์ด้านต่างๆ ออกมาพยากรณ์แนวโน้มเทคโนโลยีที่จะได้รับความนิยมกันในปีนี้ มาดูกันไว้ก่อนเพื่อวางแผนเตรียมการปรับตัวนะคะ แนวโน้มแรกแน่นอนค่ะว่าต่อไปแท็บเล็ตจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ราคาจะถูกลง ส่วนพวกอุปกรณ์เสริมของสมาร์ทโฟนก็จะมีบทบาทมากขึ้น แล้วก็อัจฉริยะมากขึ้น อย่างเช่น การใช้เคส iPhone เป็นเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดคลื่นหัวใจสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจเป็นต้น พวกรถยนต์ก็จะมีการนำอุปกรณ์เสริมมาช่วยในการควบคุมการขับรถด้วยนะคะ ตั้งแต่การจอดรถ การหาที่จอด มีระบบนำทาง การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ซึ่งถ้าจำกันได้ทาง Google เองก็ทำรถยนต์ที่ขับเองได้โดยไม่ต้องใช้มนุษย์กันมาแล้ว ต่อไปรถอัจฉริยะไม่ใช่เรื่องไกลตัวแน่ค่ะ แนวโน้มถัดมาคาดกันไว้ว่าการสวมใส่อุปกรณ์ไอทีก็จะกลายเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้ อุปกรณ์ไอทีจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์อย่างเช่นเซ็นเซอร์ กล้อง อุปกรณ์ป้อนข้อมูล หรือแม้กระทั่งจอที่ติดอยู่บนแว่นตาหรือว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ คอมพิวเตอร์ก็จะโต้ตอบได้เหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เทคโนโลยีการจดจำใบหน้าก็จะกลายเป็นรูปแบบใหม่ของความปลอดภัย เช่นใช้ในการปลดล็อก แล้วก็ใช้ประโยชน์อื่นๆทางธุรกิจได้อีกด้วย ส่วนคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปประมวลผลบนคลาวด์แทน และต่อไปชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยการแจ้งเตือนละค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้การนั่งคอยการแจ้งเตือนพวกอีเมล WhatsApp Line Facebook Message ต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นพฤติกรรมปกติไปแล้วจริงไหมล่ะคะ ปิดท้ายกันด้วยเทคโนโลยี Gesture หรือว่าการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ด้วยท่าทางก็จะมาแรง แล้วก็มีการนำไปใช้กันอย่างหลากหลายมากขึ้นค่ะ แต่ยังมีอีกเทรนด์หนึ่งที่เราขอเพิ่มเติมจากที่ฟองเขาทำนายเอาไว้นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นอีกในปี สองพันสิบสาม ก็คือ Second Screen หรือว่าจอที่สอง พฤติกรรมที่ดูจอทีวีไปพร้อมๆกับจับจ้องจอที่สอง ก็คือจอคอมพิวเตอร์มือถือและแท็บเล็ตไปด้วย เพื่อที่จะโพสต์ข้อความไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก แสดงความคิดเห็นอินกับละครเชียร์การแข่งขัน เหมือนได้คุยกับคนอื่นๆที่ร่วมดูรายการกับเราทั่วโลก หรือแม้แต่หาข้อมูลเกี่ยวกับรายการนั้นๆค่ะ ที่เห็นชัดเจนกันมาแล้วเนี่ยก็เวลาที่ฉายละครแรงเงา มีผู้ชมละครโพสต์ข้อความบนโซเชียลเน็ตเวิร์กไปพร้อมๆกับการดูละคร จนกระทั่งติดอันดับหนึ่งของแท็กบน Twitter ที่มีการพูดถึงมากสุดในวันที่ละครฉายกันมาแล้ว เทรนด์จอที่สองนี้กลายเป็นประเด็นที่ผู้ผลิตรายการหรือแม้แต่นักโฆษณาต้องจับตาเลยนะคะ และในปี สองพันสิบสาม นี้เราก็มาร่วมกันใช้เทคโนโลยี ไอ ที กันอย่างสร้างสรรค์เพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจชาติและก็พัฒนาประเทศไทยนะคะ รายละเอียดต่างๆก็ติดตามอ่านกันได้ในเว็บไซต์ของรายการ สวัสดีค่ะ